สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับ กับผมโยนะจ๊ะนะครับ สำหรับในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 2,121 ครับ พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงแต้มคะแนน 1,536 ครับ ซึ่งการขึ้นลูกหมากนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวขึ้นม้ามังกรครับ ส่วนผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียม ซึ่งในเกมนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้กลยุทธ์ทิ่มเบี้ยสูงนะครับ ซึ่งสีแดงนะครับ เน้นตั้งรับนะครับ โดยสังเกตได้ว่าจะเดินขุนทิ้งอยู่หลายตานะครับ เพื่อที่จะให้สีขาวจัดทัพบุกทางไหนถึงจะไปป้องกันทางนั้น สีขาวครับผมได้ไถเบี้ยริมเข้ามาแล้วนะครับผม ผู้เล่นฝั่งสีแดงตั้งรับโดยการเอาม้าไปผูก สีขาวครับผมยกโคนขึ้นมาเสริม สีแดงครับทิ่มเบี้ยยันไว้ หลังจากนั้นสีขาวกินตัดนะครับ เพื่อต้องการเอาโคนขึ้น และแต้มนี้ครับผมเป็นแต้มวัดใจเลยนะครับ สีแดงนะครับ จับม้าขาวเอาไว้ ส่วนสีขาวก็ปล่อยให้โดนจับอยู่ ดังนั้นเมื่อสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงเอาม้าหลบครับ ทำให้แต้มนี้นะครับ เป็นแต้มสีแดงเสียโคนฟรีครับ ในเกมนี้นะครับผมสอนให้เห็นถึงความใจเย็นของสีขาวเลยนะครับ โดยที่ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ โยนโคนเข้าไปให้เบี้ยกินนะครับผม แต่ผู้เล่นฝั่งสีขาวก็ไม่กินนะครับ จัดทัพโดยการดันเบี้ยเข้ามาหงายยึดพื้นที่ไปเรื่อยๆ แต่สีแดงคงชะล่าใจนะครับผมไม่ยอมเอาโคนเข้าไปกินทำให้สีขาวตัดสินใจยอมเอาเบี้ยกินแล้วนะครับดังนั้นตานี้สีขาวได้เปรียบอยู่แล้ว ต่อมาครับสีขาวขยับม้าไล่เรือครับผมตานี้ทั้งไล่เรือทั้งจับเม็ดนะครับสีแดงจึงเอาเรือไปตีรุก สีขาวเอาขุนไล่ชิดเรือครับเรืออ้อมมาอยู่ด้านขวาหลังจากนั้นครับสีขาวกินเม็ดตีรุกครับ สีขาวครับผมจึงถอยม้ากลับไปไล่เรือครับเรือสีแดงขยับจับโคนจากนั้นครับสีขาวเดินม้าอีกตัวมาตีรุกครับขุนสีแดงต้องขยับจากนั้นสีแดงครับผมจึงขยับเรือ การขยับเรือมาต่อม้าคราวนี้ของสีแดงนะครับผมสีขาวก็ไม่ยอมกินอีกนะครับผมใจเย็นขนาดเอาม้าไปตีรุก สีแดงครับทำการขยับเรือเตรียมที่จะ double attack ที่โคนนะครับแต่สีขาวขยับเรือบ้างคราวนี้เป็นตากดจับม้าฟรีครับผมสีแดงจึงเอาม้าไปโยงกัน เมื่อสีขาวนะครับขยับโคนหลบคราวนี้สีแดงเตรียมบุกบ้างครับผมเริ่มจากการเอาเรือไปจับโคนนะครับหลังจากนั้นเตรียมกิน สีขาวครับผมก็เอาเบี้ยหงายเข้ามาไล่จับม้าครับผมแถมกินม้าสีแดงกินโคน วัดดวงเลยนะครับแลกกันคนละทีใครจะจนก่อนใคร ครับและสุดท้ายสีขาวก็ทำการปิดรุกจนดังภาพนี้ครับผม